ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
คุณลำเพยเจ้าค่ะนี่ บ่าวมีเรื่องเด็ดมาหลายงานเจ้าค่ะ
จะเล่าก็เล่ามาอย่าลีลานะรำคาญ
คนที่ตลาดเจ้าค่ะเขาลือกันเรื่องที่ไอ้แสงนี่มันไปเกาะแข้งเกาะขาคุณหลวงเจ้าค่ะทำเหมือนคนรักขอคืนดีกันเลยเจ้าค่ะ
โอ๊ยสะใจกูจริงๆ
เอ้า นี่คุณลำเพยไม่ได้รู้สึกอะไรที่บ่าวเล่าเลยเหรอเจ้าคะแล้วเรื่องนี้มันน่าขำตรงไหนอะเจ้าคะเนี่ย
โอ๊ย อย่าถามมากได้ไหมกูให้ไปสืบอะไรมาก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้ดีแล้วจะไปไหนก็ไปไป กูบอกให้ไปไง
โอ้โหไปแล้วเจ้าค่ะ
โถ สภาพดูไม่ได้เลยนะ น่าสงสารจริงๆ แต่ก่อนก็สู้เดชไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งสภาพโทรมแบบนี้คุณหลวงยิ่งไม่แหลเข้าไปใหญ่
มึง เฮ้ย เอ็งจะทำอะไรน้องข้า เอ็งจะไปเยาะเย้ยมันทำไมให้มันหงุดหงิดวะ ลงเรือลำเดียวกันแท้ๆ
ก็ที่พูดเนี่ยเพราะว่าต้องการจะเตือนสติว่าคนเขาไม่รักแล้วจะเก็บเอาไว้ทำไม สู้ล้างแค้นแล้วเอาเงินมันมาเสวยสุขไม่ดีกว่าเหรอฮะ
เอ็งเอาเงินให้ข้าทำไมวะ
ก็เงินค่าจ้างที่จะให้เองไปฆ่าคนที่ทำให้เองเสียใจยังไงล่ะ และถ้าเองทำสำเร็จ แล้วข้าได้สมบัติทั้งหมดของเรือนร่มงิ้ว เองก็จะสบายไปด้วย เองลองคิดดูดีๆนะ
ฉลาดมากน้องข้า ไอ้แสง เอ็งเลือกเอานะงานง่ายๆอย่างนี้ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งล้างแค้นกับคนที่ไล่เอ็งอย่างกับหมูกับหมา
พรุ่งนี้คุณหลวงมีนัดจะไปหาท่านเจ้าพระยาศรีหราช เองรับใช้คุณหลวงมานานเองคงรู้นะว่าเรือนท่านเจ้าพระยา อยู่ที่ไหน
แกแน่ใจนะ เพราะแผนการของแกจะสำเร็จ
พี่เพิ่มมาถึงขั้นนี้แล้วพี่กลัวว่าจะมีคดีกับทางการเพิ่มฉันก็หาคนมาทำแทนพี่แล้วไงพี่จะกังวลอะไรอีก
ว่าแต่ไอ้แสงเนี่ย มันไว้ใจได้เหรอ
แล้วใครบอกว่าฉันไว้ใจมัน
หมายความว่าไง
ก็หลังจากที่มันจัดการในคุณหลวงเสร็จพี่ก็ตามไปเก็บมันสิไม่เห็นจะยาก ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกตั้งสองตัว
<laughs> ไม่เสียแรงที่เป็นพี่น้องคานตามกันมา สมบัติคุณหลวงมันเยอะก็จริง แต่คนกระเชอก็ล่วงอย่างแกเนี่ย ไม่กี่เดือนกี่ปีก็หมดละมั้ง
แหมพี่อย่ามาดูถูกคนอย่างอีนางลำเพยนะ ถึงฉันจะไม่ได้มีความรู้มากมายแต่ฉันก็รู้ว่าควรจะให้ใครเป็นคนดูแลสมบัติทั้งหมดของคุณหลวง รอฉันมั่นใจอีกนิดนึงรับรองว่าเราสองคนได้สุขสบายไปทั้งชาติแน่
ดอกไม้ที่ว่าสวยแล้วพอได้อยู่กับคุณมาลัยยิ่งสวยขึ้นอีกเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยนะขอรับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเดชจะ ปากหวานเป็นกับเขาด้วยอะ
กระผมก็ไม่เคยพูดแบบนี้กับใครเหมือนกันขอรับ มีแต่คุณมาลัยคนเดียวเท่านั้น ที่ทำให้กับผมรู้สึกแบบนี้ อาการคุณบุหงาเป็นยังไงบ้างหรือขอรับ
ก็เหมือนเดิมแหละ คิดแล้วก็สงสาร ฉันอยากให้แม่บุหงากลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนเร็วๆจัง ฉันอยากให้ แม่บุหงากลับมาเป็นเพื่อนคู่คุยคู่คิดกับฉันเหมือนเมื่อก่อน
ดูคุณมาลัยจะรักคุณบุหงามากเลยนะขอรับ
จ้ะ ฉันเป็นคนไม่มีญาติ ก็มีแม่บุหงาคนเดียวนี่แหละ ที่รักแล้วก็เป็นห่วงฉันจากใจจริง
คุณมาลัยลืมใครคนหนึ่งไปหรือเปล่าขอรับ กับผมนี่ไงขอรับ ที่รักและเป็นห่วงคุณมาลัยด้วยชีวิต ไม่แพ้คุณบุหงาอย่างแน่นอน
ขอบใจมากนะ ที่จะไปส่งฉันที่ท่าน้ำอะ
ขอรับ เดี๋ยวก่อนขอรับคุณหลวง
มีอะไรหรือ
กระดุมหลุดนะขอรับ เดี๋ยวกระผมติดให้ขอรับ เรียบร้อยขอรับ
เดชรู้ไหม ตั้งแต่กลับมาครั้งนี้ เดชน่ารักขึ้นมาก ขอให้เดชน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะ
ขอรับ
ไอ้แผนเอ็งรอข้าอยู่แถวนี้แหละไม่น่าจะนานเท่าไหร่
ขอรับ
คุณหลวงเจ้าคะ
ฉันว่าฉันมาก่อนเวลานะ ทำไมท่านเจ้าพระยาต้องให้บ่าวมาตามด้วย
ท่านเจ้าพระยาฝากบ่าวมาแจ้งว่าติดราชการด่วนนะเจ้าค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้คนไปบอกฉันที่เรือนเสียแต่เนิ่นๆให้ฉันเสียเวลามาทำไมเนี่ย
บ่าวขอโทษเจ้าค่ะท่านเจ้าพระยาเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้เองเจ้าค่ะ ท่านฝากจดหมายไว้คุณหลวงด้วยนะเจ้าค่ะ
ฉันเข้าใจแล้ว ฝากบอกท่านเจ้าพระยาด้วยแล้วกัน ว่าฉันได้รับจดหมายของท่านแล้ว
เจ้าค่ะ
กูจะบอกความจริงอะไรให้มึงฟังนะคนที่วางแผนทั้งหมด คือคุณหลวง ไม่ใช่กู ของเก่าๆใครๆก็เบื่อ ยกเว้นคนที่คุณหลวงรัก อย่างกู คุณหลวงไล่มึงออกจากเรือนเพราะต้องการลูกสวัสดิ์หนุ่มๆสดๆมาแทนมึงยังไงเล่าไอ้โง่
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ค่ะ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป